เอาปะ
เอามาเนี่ย
เฮ้ยพี่อะไรกันอ่ะ
สูบบุหรี่ไงน้อง
เฮ้ยพี่บุหรี่อ่ะเขาสูบอยู่โรงเรียนนะเว้ย
แล้วไงอ่ะพวกกูจะสูบอ่ะ
พี่รู้ป่ะการสูบบุหรี่ในโรงเรียนอ่ะฝ่าฝืนน้ำปรับสองพันบาทนะเว้ย
แล้วทำไมมึงยุ่งอะไรด้วย
เอ๊ะมา เนี่ยกูรู้สึกไม่ค่อยดีเลยว่ะ
ทำไมวะ
เจ็บปอด
เพื่อน
มันเป็นปะ
ไม่เป็นหรอกมันจะเป็นบุหรี่ได้ไงอ่ะ หมอดีครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
หมอครับ สรุปเพื่อนผมเป็นอะไรครับ
เพื่อนเองอ่ะรู้ป่ะเป็นมะเร็งอ่ะเพื่อนเองสูบบุหรี่ใช่ไหม ลองแนะนำเพื่อนอ่ะให้สูบน้อยลงบ้างรู้เปล่ามันเป็นมะเร็งนะเว้ยมันไม่ดีต่อร่างกายเป็นมะเร็งไตขึ้นมา
แต่หมอครับ ผมก็สูบนะครับแต่ผมก็ยังไม่เห็นเป็นอะไรเลย
ตอนนี้มันยังไม่เป็นไรหรอกแต่สักพักอ่ะเองออกฤทธิ์แน่ๆไม่เหลือ ระวังไว้จองวัดไปเลย
โอ้ยเพื่อน